สามตัวมีจักคู่จักหาง
หกหางให้เขาให้หกหางให้เขา
มื้อนี้มั่นใจบ่เซียน
นี่คิดว่าสิเข้าอยู่เด้มื้อ
มื้อนี้คือว่าสิเข้าอยู่
แม่นมันเฮ็ดเวียกมาเป็นอาทิตย์แล้วเด้ เอาขึ้นตัวมื้อ
หลุดอาทิตย์หนึงเต็มเต็ม
นี่เขาแต่เลขเรียน
มานี่เริ่มอาทิตย์ใหม่เฮาต้องเอาขึ้น
เอาขึ้น เห็นมันหน้าสามมันบ่มาโดนล่ะมื้อ
เด่นหยังเซียน
เด่น6กับ7นี่แหละตัวพระเอกมัน
พระเอกมีตัวไหนบ้าง
นี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เซียนลุนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ตามต่อแนวทาง
ต่อลุยต่อ
ขามโค้งตำลาวเซียนลุนเนาะวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2568
วันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นยังไงเซียน
หลุดแต้ม
ลดแต้ม
หลุดแต้มหลุดแต้มให้
เว้ากันตรงๆ อาทิตย์ที่ผ่านมาหลุดทั้งอาทิตย์
หลุดทั้งอาทิตย์หลุดแต้มหมด
จันทร์พุธศุกร์
ให้เก้าหาก็ไปออกแปดหา
ให้805ออก 815 ออก 518 815นี่เนาะ
มันหลุดแล้วมันต้องเข้าละเมื่อนี้บาด
เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่
สามตัวแตกเลย มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง เขียนทันทีบอลี่ล่าเซียนลุนบ่มีไผบ่รู้จักเด็กน้อยก็ฮู้จักว่าซั่นเนาะว่าไปไสเด็กน้อยแม่นเซียนลุนบ่ครับว่าติ
แม่น
ตามตำลาวเซียนลุนจักคู่จักหางเซียน
12คู่เหมือนเดิม
สองคู่เหมือนเดิม
7เด่นเลข7
สามตัวมีจักคู่จักหาง
หกหางให้เขาให้หกหางให้เขา
สามตัวหกหาง
3
มื้อนี้มั่นใจบ่เซียน
นี่คิดว่าสิเข้าอยู่เด้มื้อ
มื้อนี้คือว่าสิเข้าอยู่
แม่นมันเฮ็ดเวียกมาเป็นอาทิตย์แล้วเด้ เอาขึ้นตัวมื้อ
หลุดอาทิตย์หนึงเต็มเต็ม
นี่เขาแต่เลขเรียน
มานี่เริ่มอาทิตย์ใหม่เฮาต้องเอาขึ้น
เอาขึ้น
เอาตั้งเอาเด้อครับพี่น้อง
มีพี่น้องเมืองข่อยบ่อะไรอย่างนั้น ข่อย ใส่เงาเลยแล้วไหลเลย นู่นนี่ปุ้ยนี่นี่นะ
เห็นมันหนาสามมัน บ่มาโดนละมื้อ
เด่นหยังเซียน
เด่น6กับ7
เด่น6รอง7แม่นบ่
เด่น7พุ่นแล้ว
เด่น7รอง6
นี่แหละตัวพระเอกมัน
พระเอกมีตัวไหนบ้าง
นี่สองหาง
เบ้าน้ำเนี้ย
96 97นี่ละ
96 97
96 97โอ้เรียกชนกันได้อาจารย์
หมดบาทนี่
ตาต้องการเรียก
เอาคือว่ามาว่ามาน้ำกันเนาะ
มาน้ำกันเนาะที
กันมานกับมานน้ำกัน เป็นจังไดกับกอดข้อกันไป
บ่หมานไผหมานมัน
ไปด้วยกันมาด้วยกัน
แอน
ตั้ง2 9
เอามาไล่
9 7 9 6เมียน
เมื่อนี้ แต่ดีๆก็พี่น้อง FC เพิ่นสิบ่ได้สับสนหลายเนาะดีเด้
กลุ่มนักเลย
เรียนเกียรติบ่เสีย
มื้อนี้
เด่น7 7หลายก็6มาบ่
เด่น7รอง6
เพิ่นก็ได้
ค่ะบ่
เรียนทั้งคู่นั่นละตัวใดที่มามัด7พุ่นละว่า
ตัวใดมาแห้ง
7
7
เจ็ดไม้แห้งที่เสียน
งานเอามาเป็นเรียกร้อยนี่เด้อหุ่นซับลาบอยู่
โอ้อันนี้ว่าส่วนพันคุณพันมื้อนี้
นี่ละ
เอา ผมใส่คือ
เพิ่นว่า
ยังยิ้มปุยๆเนาะมื้อนี้
ช่วงเลยเนี่ย
ลองไป
พี่น้องยังขาด สุดนักเรียนว่าซั่นสุดอันเซียน ใกล้
จัดตัวมือนี่
เทอมแล้ว เทอมแล้ว
จัดเลยมือนี่ ได้ฮอดค่าเทอม
ได้ฮอดค่าเทอมมาซั่น
ค่าชุดก็ได้ ค่าเครื่องก็ได้
เอามาตั้งเลยมาส่งเด็กขามา
เอ๊ะตั้งไว้นี่แหละ เอาวะ เด่นเจ็ดเด่นที่สุดมัวเซียนมือนี่
แม่นเฮ็ดว่าล่างเลยแหละไป
โอ้ย
96 97นี่
โตได้ก็ล่างได้ยินแต่ล่าง
ล่าง
ล่างล่างล่างเลขล่างเลขล่างเลขล่างว่ามันเลขบน
ว่ามันล่าง
มามันล่างสันนี่พี่น้อง
ล่างกีบ
แต่ว่ามือนี่นี่ติดเจ็ดนี่เห็นอยู่ใส่จัดเลยว่าสั่นเซียนบอก
ตำเล่าบ่
ตำเล่า เฝ้าจัดเฝ้าจัดว่าสั่นเซียนว่าเฝ้าไปจัดเลยว่าสั่นติดเจ็ดว่าสั่น เป็นประโยชน์ของเซียน
ยกให้คอยแน่คอยจะได้ลง
ก่อน
จ้ะ คอยพอได้ไล่สด อ้าวเป็นจังไดเซียนมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เมื่อเนี่ย
ค่อนข้างมั่นใจอยู่
ค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่ามันหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วมื้อนี้เราต้องเอาขึ้น
เอาขึ้นแก้มือ แก้มือนะคะ
โชว์โชว์โชว์ โชว์สองข้างเลยเด้อ
ได้แล้วล่ะ
บ่ขายถือ
อืม
นี่
นี่
อืม
เอาสี่หาง
อืม
หมุนมาหมุนมา
หกเก้าเก้าหกคือเก้าเหรอที่เซียน
โอ้ 96กับ97นี่สองถูกเลยตัวนี้
สองถือ
คุณครูตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว
อ๋อ
เมื่อเก้าก็สิมา07ตัวกับ06ตัว มักออกไปยังสั้นดีแท้จับมันเบิ่งกันนะ
เซียน
สั้นกับ86 87ไปตัวอยู่รอๆนี่นั่นตัว
เอานี่ก็เป็นแนวทางของเซียนลุนเนาะ
เป็นแนวทางตำลาวนะคะ แก้มือ
ชุดแก้มือ
แมน
อาทิตย์ก่อนหลุดทั้งอาทิตย์อาทิตย์นี้เข้าทั้งอาทิตย์นะเซียน
แมนวางสั่นแหละมันคือหลุดดีแท้หลุดโอ้โหหลุดไก่นะ
แต่ว่าคุเทียตามสถิติคันหลุดจังซี่นี่สามโตแล้วเด้เซียนเนาะ
เปิดอาทิตย์ใหม่สามตัวพัวเลยเหรอเดีย
ค่ะ
สามตัวกับบนล่างเลย
ตัวมักตัวสอบเทียนตัวใดครับ
96 97
สอง